สวัสดีครับ นอกเวลาทำการวันนี้นะครับเพื่อนๆ พบกับช่วง หมอนอกเวลาครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับในประเทศไทยนะครับ รุนแรงขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีข่าวดีนะครับว่าคนไทยทุกคนใกล้ที่จะได้ฉีดวัคซีนโควิดกันแล้วนะครับผม วันนี้ก็เลยอยากจะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับวัคซีนโควิดที่นำเข้ามาฉีดในประเทศไทยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วัคซีนนะครับในประเทศไทยตอนนี้นะครับมีให้ฉีดอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือวัคซีน ซิโนแวคนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับผม มาเริ่มกันที่วัคซีนตัวแรกนะครับ วัคซีนซิโนแวคนะครับ ซิโนแวคเนี่ยเป็นวัคซีนที่ผลิตในประเทศจีนนะครับ เป็นวัคซีนเชื้อตายครับ ฉีด สอง โดสนะครับ ห่างกัน สองถึงสี่ สัปดาห์ครับ สามารถป้องกันอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยนะครับ ได้ ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ป้องกันอาการเจ็บป่วยปานกลางได้ หกสิบห้าจุดสาม ถึง เก้าสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็สามารถป้องกันอาการติดเชื้อรุนแรงหรือเสียชีวิตได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับฉีดในผู้ป่วยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีครับ ส่วนผลข้างเคียงนั้นนะครับ พบค่อนข้างน้อยนะครับ ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้มีอาการรุนแรงนะครับผม ไปกันต่อที่ตัวที่สองนะครับ วัคซีน แอสตราเซเนกา ผลิตจากประเทศอังกฤษครับ เอ่อ เป็นวัคซีน ไวรัลเวกเตอร์ นะครับ ฉีด สอง เข็มนะครับ ห่างกัน สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์ครับ สามารถป้องกันอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย ห้าสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ป้องกันอาการเจ็บป่วยปานกลาง เจ็ดสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สามารถป้องกันอาการเจ็บป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิตนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เหมาะสำหรับฉีดในผู้ป่วยตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีเป็นต้นไปนะครับ ส่วนผลข้างเคียงนะครับ พบได้บ่อยนะครับ ประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และส่วนใหญ่ก็เป็นผลข้างเคียงเล็กน้อยนะครับ เช่นอาการปวดศีรษะนะครับ หรืออาการอ่อนเพลียนะครับ แล้วก็มักพบข้อสังเกตว่า ในผู้ป่วยผู้สูงอายุนะครับ ที่ฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกา นั้นนะครับ มีผลข้างเคียงที่น้อยกว่า ครับ และนั่นก็คือนะครับ ข้อมูลวัคซีนที่ผมนำมาให้เพื่อนๆได้รับทราบเพื่อเป็นประโยชน์ในวันนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ จะปลอดภัยนะครับ จากโควิดนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ